I am what I am.
หันมายิ้มนิดนึง
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Take Side by เกย์นที ก็คือเลือกข้างอย่างเกย์นทีนะครับสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยผมก็เตรียมประเด็นไว้3ประเด็นเพื่อที่จะเลือกข้าง แล้วก็หวังว่าประเด็นร้อนๆทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องที่สังคมไทยคงจะต้องคิดกันว่าเราจะเลือกข้างอย่างไรนะครับวันนี้ประเด็นแรกเป็นประเด็นที่เคยตั้งใจไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับปฐมฤกษ์ว่าอาจจะนำมาพูดในสัปดาห์นี้แล้วก็คิดไปคิดมาว่าจะพูดดีหรือไม่พูดดีท้ายที่สุดก็ตัดสินใจว่าน่าจะพูดนะครับก็คือประเด็นเรื่องการ ขอรับเงินบริจาคเพื่อการแปลงเพศนะครับเอาละ เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่าเมื่อสักสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นข่าวคราวเกลียวกราวโด่งดังก็เพราะว่ามีน้องที่เป็น จะเรียกว่าเป็นเพศกำกวมหรือที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นทอมเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าเขาต้องการขอรับเงินบริจาคเพื่อที่จะทำให้เขาได้แปลงเพศจาก สภาพร่างกายที่มีลักษณะที่เป็นหญิงแล้วก็กำกวมมีอวัยวะเพศชายเล็กๆอยู่เนี่ย เพื่อให้มันมีอวัยวะเพศชายที่อาจจะใช้งานได้แล้วก็ขยายขนาดอะไรอย่างนี้เป็นต้น ผมก็อยากจะเรียนนะครับว่าในส่วนลึกๆของเครือข่ายองค์กรอัตลักษณ์ทางเพศและก็ส่วนตัวผมเองเนี่ย เราให้ความสำคัญกับเรื่องของการ วุ่นวายกับเรื่องอวัยวะเพศเนี่ยน้อยมาก เราจะให้ความสนใจในเรื่องจิตวิญญาณแล้วก็ความเป็นอัตลักษณ์ที่แท้จริงของตนเอง การที่ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยจะลุกขึ้นมาขอปรับเปลี่ยนเครื่องเพศเนี่ยก็เป็นเรื่องซึ่งผมคิดว่าสังคมไทยยังไม่ยอมรับของการเรียกว่าเอาเงินมาบริจาคแล้วให้ไปทำ ถ้าเกิดสมมติว่าเกิดมาแล้วเนี่ยมีปัญหาเรื่องสุขภาพ มีปัญหาเรื่องอะไรที่มันค่อนข้างจะเป็นเรื่องความเป็นความตายบริจาคโลหิตอย่างเงี้ยนะครับอวัยวะพวก ขอบริจาคอวัยวะสำคัญสำคัญบางชนิดเนี่ยเราก็ยังมีความรู้สึกว่าอันนี้น่าสนับสนุน แต่สังคมส่วนใหญ่จะมองว่าการมาเรียกร้องเงินรับบริจาคเนี่ยเพื่อที่จะเอามาทำการแปลงเพศเนี่ย ดูทีท่าว่าจะเป็นเรื่องที่ไกลเกินกว่าสังคมไทยจะยอมรับได้และพวกเรา องค์กรเครือข่ายอัตลักษณ์ทางเพศก็มีความกังวล ว่าจะกลายไปเป็นเรื่องประเด็นว่าพวกเราเนี่ย มีความ ต้องการมากมายกว่า ความจำเป็นที่ควรจะมีควรจะได้ เหมือนกรณีครั้งหนึ่งนะครับเมื่อไม่นานมานี้ที่เครือข่ายสตรีข้ามเพศเนี่ยเขาออกมาเรียกร้องให้มีการ เขาเรียกว่าทำการแปลงเพศเอื้ออาทรก็คือพยายามที่จะบอกกระทรวงสาธารณสุขไทยเนี่ยว่า อันเนี้ยเป็นโรคชนิดหนึ่งซึ่งเขาเรียกว่าโรคเพศสลับหรืออะไรก็สุดแท้แต่ มีความจำเป็นที่ รัฐบาลไทยจะต้องนำเงินมาใช้ในการที่จะแปลงเพศให้กับคนเหล่านี้ซึ่งตอนนั้นเครือข่ายอัตลักษณ์ทางเพศก็ลุกขึ้นมาออกโรงนะครับค้านเต็มที่เพราะเรายังมีความเชื่อว่าเรื่องการแปลงเพศเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ ลึกซึ้งซับซ้อน แล้วก็เป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้ที่จะแปลงเพศเนี่ยจะต้องได้รับข้อมูลที่ครบด้าน ครอบคลุมไปหมดซะทุกส่วน ดังนั้นการแปลงเพศไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เพราะว่าคุณแปลงเพศเนี่ยก็คือเปลี่ยนเอาอวัยวะทั้งฮอร์โมนต่างๆเนี่ยเปลี่ยนสภาพร่างกายไปโดยสิ้นเชิง ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากมาก ที่ถ้าเกิดผิดพลาดขึ้นมาแล้วเนี่ยจะกลับคืนฟื้นกลับมาเหมือนเดิมได้ ผมเองก็เคยพูดคุยกับคนจำนวนหนึ่งนะครับ ที่เคยแปลงเพศ อันนั้นนี่แปลงจากชายเป็นหญิง ก็พบกับความผิดหวัง แล้วก็มีความเสียใจ และมีความคิดว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเขาไม่สามารถที่จะพบกับสิ่งซึ่งเป็นความสุขที่แท้จริง นั่นก็คือหลาย ๆ อย่างของชีวิตเขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็ไม่เห็นได้ ดิบได้ดีกับการแปลงเพศนั้น ซึ่งอันนี้ก็ไม่ว่ากันสำหรับใครที่แปลงเพศแล้วประสบความสำเร็จก็เป็นเรื่องดี แต่การแปลงเพศเนี่ยจึงเป็นความจำเป็นที่องค์กรของภาครัฐและเอกชนเนี่ยนะฮะจะต้องร่วมกันให้ความรู้กับประชาชนที่จะแปลงเพศ ให้ละเอียดรอบคอบ แล้วใครก็ตามที่คิดว่าจะแปลงเพศเนี่ยก็ขอให้รู้ซึ้งถึงข้อดีข้อเสียของมัน ดังนั้นในวันนี้เนี่ยนะครับ การเลือกข้างเนี่ย ของผมในวันนี้เรื่องการขอบริจาคแปลงเพศเนี่ย เราจึงขอเลือกข้างไม่เห็นด้วยกับการขอบริจาค เพื่อที่จะแปลงเพศ โดยเฉพาะยิ่งการแปลงจาก หญิงเป็นชายเนี่ยนะครับ ต้องเรียนก่อนนะครับว่าเท่าที่องค์ความรู้ที่พวกเรามีอยู่เนี่ยต้องเรียนว่าเป็นเรื่องที่ยากเย็น และก็ยังไม่ได้มีความสมบูรณ์เท่าที่ควร เพราะฉะนั้นใครที่ทำไปแล้วเนี่ยจำนวนหนึ่งก็คือเสียเงินเสียทองจำนวนมาก มากกว่าการแปลงจากชายเป็นหญิงมากด้วยนะครับ มากกว่าหลายเท่าด้วย และที่สำคัญที่สุดก็คือผลกลับที่ตอบรับออกมาเนี่ยยังไม่ได้เป็นที่ พอใจ ดังนั้นการที่จะแปลงเพศจากหญิงเป็นชายเนี่ย มันยังมีขั้นตอนเวลาอีกมากมาย ที่จะต้องรออยู่ ถ้าถามว่าเขาจำเป็นจะต้องทำตอนนี้หรือไม่เนี่ยก็อยากจะเรียนว่า ความจำเป็นแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ก็เอาเป็นว่าแต่เมื่อทำไปแล้วเนี่ยถ้าคุณมีความพร้อม คุณมีความ รู้ทุกอย่างแล้วเนี่ยอันนี้ก็ยังพอทำเนา แต่นี่นะครับน้องที่จังหวัดลำปางน้องที่เป็น เขาเรียกว่าทอมหรือว่าเป็นคนเพศกำกวมเนี่ยออกมาขอบริจาคเงินแปลงเพศเนี่ยก็อยากจะเรียนว่า คุณไม่มีความพร้อม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการแปลงเพศในลักษณะเช่นนี้เนี่ยอาจจะทำให้คนได้คิดนะครับว่ามันเปรียบคล้ายๆกับกรณีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยที่มีอวัยวะเพศขนาดไม่เป็นที่พอใจ และต้องการขยายขนาดอวัยวะเพศ ให้มันใหญ่ขึ้นเพื่อให้เกิดความ พึงพอใจ ทั้งของตนเองและของใครก็ตามแต่ อันนี้ผมคิดว่าสังคมไทยก็คงไม่ค่อยจะยอมรับที่จะไปบริจาคเงิน เพื่อให้ผู้ชายคนนั้นเนี่ยไปทำการแปลงเพศเป็นแน่ ดังนั้นเมื่อเทียบเคียงแล้วว่า น้องคนที่อยู่ลำปางเนี่ยที่มีเพศกำกวมเนี่ยซึ่งมีอวัยวะเพศชายอาจจะขนาดไม่เป็นที่พอใจ ไปขอเงินบริจาคมาเพื่อที่มาขยายหรือว่ามาแปลงเพศตัวเองให้ใหญ่ขึ้นเนี่ย ผมคิดว่าสังคมก็คงจะมองในทิศทางที่ไปทางคล้ายๆกัน ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องพูดคุยกันในวงกว้างมากกว่านี้ ไม่อยากให้ข่าวคราวนี้เงียบหายไปนะครับ เพราะเรื่องของคนมีเพศกำกวม หรือแม้กระทั่งคนที่ไม่ได้มีเพศกำกวม แต่มีอัตลักษณ์ทางเพศที่แตกต่างจากเพศกำเนิดเนี่ยก็เป็นปัญหามากมาย แล้วเราหลายคนเนี่ยก็คงจะรู้ซึ้งแล้วว่ามันเป็นเรื่องที่ต่างคนต่างคิด แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ แพทยสภาเนี่ยผมขอเรียกร้องว่าควรอย่างยิ่งที่จะลุกขึ้นมาให้ข้อมูลนำเสนอสิ่งที่เป็นประโยชน์ อะไรที่เป็นโทษก็ต้องบอก อะไรที่ทำได้ อะไรที่ทำไม่ได้ หรืออะไรที่ทำไปแล้วเกิดปัญหาเนี่ยแพทยสภาจำเป็นจะต้องลุกขึ้นมาให้ข้อมูลกับประชาชน อย่าปล่อยให้ประชาชนเนี่ยลุกขึ้นมาพูดกันแล้วก็วิจารณ์กันในลักษณะที่ ไปคนละทิศคนละทาง สังคมเราก็จะกลายเป็นสังคม ซึ่งไม่ได้อุดมไปด้วยปัญญานะครับ กลายเป็นอุดมไปด้วยปัญหา แล้วคราวนี้เนี่ยก็อยากจะเรียนว่าสำหรับน้องที่อยู่ลำปางก็ต้องขอโทษจริง ๆ นะครับว่า เครือข่ายอัตลักษณ์ทางเพศและโดยเฉพาะยิ่งรายการ TAKE SIDE by เกย์นทีวันนี้เลือกแล้วครับ เลือกข้างที่จะไม่เห็นด้วยกับการขอรับบริจาคในการแปลงเพศของน้อง ก็ขอให้น้องเนี่ยอยู่กับความรักความสุข สัมผัส เอื้ออาทร ใช้อารมณ์ ไม่จำเป็นหรอกครับ การที่เราจะต้องมาเน้นเรื่องเครื่องเพศเนี่ยเราก็อยากจะบอกไปยังทุกฝ่ายด้วยว่า เครื่องเพศก็เป็นจุดหนึ่งเท่านั้นเอง ถ้าเราให้ความสำคัญกับมันมากนักเนี่ยบางครั้งเราอาจจะไปติดกับดัก ซึ่งจะสร้างปัญหาซ้อนปัญหามากยิ่งขึ้น ก็ขอฝากไว้แค่นี้ เดี๋ยวเรามาเลือกข้างในประเด็นต่อไปครับ